คือมาถอนฟันค่ะ คุณหมอดีมากเลยก็บอกแล้วว่าอย่างที่บอกคุณหมอกับคุณพยาบาลทันตกรรมเนี่ยจะน่ารักทุกท่านเลย เพราะว่า คุณตาอย่าลืมมานะคะ คุณยายอย่าลืมมานะคะ เนี่ยเห็นกับตาเลยต้องเข้าใจนะว่าสุขภาพต้นตอของทุกๆโรคเนี่ยมัน ต้องดูแลสุขภาพฟันจริง
วันนี้มาอุดฟันครับผมรู้สึกว่าอาการที่ปวดๆเยอะหายไปเลยครับ รู้สึกดีครับ เพราะว่า ประชาชนที่จะใช้บริการอาจจะอยู่ไกลคลินิกอย่างเงี้ยไม่มีเวลาไปนะก็รถทันตกรรมนะครับ เคลื่อนที่มาบริการประชาชนที่พื้นที่ตามชุมชนนะครับดีมากเลยครับผม
วันนี้มาขูดหินปูนค่ะ และตรวจสุขภาพฟันค่ะ happy มากค่ะ ดีมากเลย สะดวกสบายแล้วก็ปลื้มใจว่าเจ้าหน้าที่มาให้บริการถึงพื้นที่เราไม่ต้องเดินทางไปไหน แล้วก็ดูแลคนในชุมชนในพื้นที่บางคนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง หรือไม่มีค่ารถหรือไม่มีค่า รักษาในด้านนี้อะไรเงี้ยจะได้เข้าถึงค่ะ เพราะคุณภาพช่องปากของเราเนี่ยมันสำคัญที่สุดค่ะ
อยากให้มีรถมาทำฟันนะใกล้ๆชุมชนใกล้ๆหมู่บ้านนะทุก3 เดือน
โครงการร้อยรอยยิ้ม เย้